เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมระดับนิยายระบบคัดรอบพระสวรรค์นะผมวันนี้มาตอนที่ 1747 ถึงตอนที่ 1748 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ นี่คืออะไรกันจ่าพัดไปเฮิงและจ่าพัดมังกรโบราณรู้สึกงุนงงและไม่รู้ว่ามันนั้นเกิดอะไรขึ้นแต่ขออันนั้นมันคืออะไรกันในเวลานี้จ่าพัดมังกรโบราณได้พูดออกมาจากหน้ากว่าว่าเมื่อกี้นี้เป็นฝีมือของเหตุในตำนานที่เป็นผู้ลงมือมันคือใครกันจ่าพัดและน้ำแข็งได้ทำการสอบถามมันไม่ได้นานมากนะที่เธอเข้าสู่ขอบเขตในตำนานดังนั้นเธอจึงไม่คุ้นเคยกับขอบเขตในตำนานโบราณมากนักมันคือจ่าพัดชายแดนแห่งทะเลสมราจ่าพัดมังกรโบราณได้กล่าวออกมาจ่าพัดชายแดนอย่างนั้นหรือนี่เป็นครั้งแรกที่จ่าพัดและน้ำแข็งและจ่าพัดไปเฮิงได้ยินชื่อของขอบเขตในตำนานผู้นี้จ่าพัดแม่น้ำอวกาศได้ทำการแนะนำออกมาว่าจ่าพัดชายแดนแห่งทะเลมรณะนานเป็นขอบเขตในตำนานระดับสูงสุดที่มีความเก่าแก่ไปอย่างมากเขามักจะทำการปลอมตัวเป็นชายราเพื่อทำการตกปลาภายในโลกบางแห่งและบางครั้งก็ทำการพูดคุยกับขอบเขตตำนานระดับสูงสุดคนอื่นเขาไม่เคยจะทำการต่อสู้เพื่อทำการแย่งชิงดินแดนหรือสมบัติต่างๆและการที่จ่าพัดชายแดนแห่งทะเลมรณะทำการช่วยเหลือจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงเขานั้นย่อมจะต้องมีเหตุผลบางอย่างแต่จ่าพัดชายแดนแห่งทะเลมรณะก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงแม้แต่น้อยแล้วทำไมเขาจึงจะต้องช่วยเหลือตู้จ่าพัดแม่นาวากาศไม่เข้าใจแม้แต่น้อยและเขาผิดตำนานคนอื่นก็รู้สึกงุนงงเช่นกันมันอาจจะเป็นเพราะเหตุและผลจ่าพัดมังกรโบราณได้ทำการกล่าวคาดเดาเหตุและผลอย่างนั้นเหรอเหตุและผลนั้นมันเป็นสิ่งที่สิ่งมีชีวิตทุกคนจะต้องมีและมันก็เป็นสิ่งที่ผู้ตนทุกคนจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้แต่ตราบใดที่พวกเขายังคงอยู่ภายในพื้นที่ว่างเปล่าพวกเขานั้นจะรับผลกระทบจากเหตุและผลซึ่งมันจะทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถก้าวข้ามเข้าสู่ขอบเขตอันใหม่ได้เหตุและผลบางชนิดมันมีขนาดเล็กและอาจจะสามารถละเลยมันได้แต่เหตุและผลส่วนใหญ่นั้นก็มีขนาดใหญ่ไปอย่างมากถ้าหากขอบเขตตำนานก็ต้องสูงต้องการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปราจารย์นิรันดร์ภายในอนาคตเหตุและผลเหล่านี้พวกเขาจะต้องทำการแก้ไขบ้านดังนั้นเหตุและผลจึงเป็นปัจจัยสำคัญต่อการหลอมรวมมิติและเวลาภายใต้การควบคุมเวลาที่มิติมันนั้นอาจจะสามารถละเลยได้ในตอนแรกแต่ถ้าหากต้องการหลอมรวมมันนั้นไม่สามารถละเลยได้แม้แต่น้อยและถ้าหากเป็นกรณีเช่นนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่พวกเขาจะทำการสังหารจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงณทะเลและขอบเข ณด้านหน้าของทะเลสาบแห่งโลกมันได้มีชายชราผู้หนึ่งกำลังตกปลาภายในที่แห่งนี้ทันใดนั้นชายชราผู้นี้ก็ได้จับบางสิ่งบางอย่างมาจากห้องปลาซึ่งสิ่งที่ถูกจับได้นั้นก็คือจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงชายชราผู้นี้ได้ทำการตกจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงจากนั้นก็ทำการลบร่องรอยทั้งหมดของเขาออกไปมันได้ทำให้ขอบเขตตำนานคนอื่นไม่สามารถไล่ล่าและสังหารเขาได้ต่อไปซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีทางที่พวกตนเรานั้นจะกล้าทำการไล่ล่าอีกต่อไปในเวลานี้จ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเพราะเขาได้ถูกทำการเคลื่อนย้ายออกมาอย่างกระทันหันและในเวลานี้เขาได้เห็นชายชราที่เขาไม่รู้จักซึ่งมันแปลกไปอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามเขานั้นก็สามารถคาดเดาได้ว่าชายชราที่อยู่ตรงหน้าของเขานั้นคือใครกันแน่มันมีขอบเขตตำนานเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถจับกุมเขาได้ด้วยตะขอเพียงแค่อันเดียวและมันก็มีขอบเขตในตำนานเพียงแค่คนเดียวที่ชื่นชอบใช้เบ็ดในการตกปลานั่นก็คือจ่าพัดชายแดนแห่งทะเลมรณะขอบคุณจ่าพัดชายแดนที่ทำการช่วยชีวิตจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงได้ทำการกล่าวขอบคุณเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมข้าถึงทำการช่วยเหลือเจ้าจ่าพัดชายแดนได้ทำการกล่าวถามข้าไม่รู้จ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงไม่รู้จริงๆและเขานั้นก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับจ่าพัดชายแดนแห่งทะเลมรณะแม้แต่น้อยจ่าพัดชายแดนแห่งทะเลมรณะนั้นเขานั้นเป็นผู้ตนอิสระและแทบจะไม่มีส่วนร่วมภายในเหตุการณ์สำคัญใดๆดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าเหตุใดจ่าพัดชายแดนจึงทำการช่วยเหลือเขาอาจารย์ของเจ้านั้นเป็นลูกศิษย์ของข้าแม้ว่าเขาจะไม่ได้กลายเป็นขอบเขตตำนานแต่เพื่อผลประโยชน์ของเขาข้าจึงต้องทำการช่วยเหลือเจ้าครั้งหนึ่งแต่มันจะเป็นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเจ้าเข้าใจหรือไม่จ่าพัดชายแดนได้กล่าวออกมาจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงถึงกับรู้สึกแปลกใจเขานั้นเคยมีอาจารย์ที่ก็เข้าสู่ขอบเขตตำนานครึ่งขั้นและเขานั้นก็ได้เดินทางไปยังสถานที่ต้องห้ามเพื่อทำการแสวงหาโอกาสในการยกระดับเมื่อหลายปีก่อนแต่แล้วเขานั้นก็ได้ตกตาแต่เขาก็ไม่คิดเลยว่าอาจารย์ของเขาคนนี้จะมีภูมิหลังที่น่ากลัวขนาดนี้เขานั้นถึงกับเป็นลูกศิษย์ของจ่าพัดชายแดนและดูเหมือนว่าเขานั้นจะเป็นลูกศิษย์สายตรงที่แท้จริงด้วยซ้ำไม่เช่นนั้นเขาคงจะไม่สามารถขอร้องให้จ่าพัดชายแดนทำการช่วยชีวิตเขาอย่างแน่นอนขอบคุณขอรับท่านอาจารย์จ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงได้ทำการเรียกเพื่อสานความสัมพันธ์อย่าเรียกข้าว่าอาจารย์ความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับเจ้าหนักมันไม่ได้มีอีกต่อไปอาจารย์ของเจ้านั้นเป็นลูกศิษย์ของข้าแต่เจ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ของข้าเจ้าเข้าใจหรือไม่จ่าพัดชายแดนนั้นได้ร่วงรู้ความคิดของจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงถ้าหากเขาทำการกล่าวยอมรับมาเหตุและผลจะทำการผูกมัดเขาให้ทำการยอมรับความสัมพันธ์ซึ่งมันนั้นน่ารำคาญมากเกินไป ได้ขอรับจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยและกระทันหันจ่าพัดชายแดนก็ได้หายตัวไปซึ่งเขาแทบจะไม่มองเห็นการเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยช่างเป็นความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวจ่าพัดชายแดนผู้นี้ไม่เพียงแต่จะสามารถควบคุมเวลาและมิติได้เท่านั้นแต่เขายังมีความสำเร็จบางอย่างในการรวมมิติในเวลาไม่เช่นนั้นเขาคงจะไม่สามารถจับกุมเราได้ง่ายๆและเขาคงจะไม่สามารถปิดกั้นการรับรู้ของข้าออกจากผู้ตนคนอื่นจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงได้ทำการพูดกับตัวเองมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เขาไม่ประสบความสำเร็จในการได้รับความสัมพันธ์กับขอบเขตระดับตำนานขั้นสูงสุดเช่นนี้ไม่เช่นนั้นเขาคงจะเกือบอยู่ยงคงกระพันและสามารถเดินทางได้อย่างอิสระภายในทะเลและขอบเขตในอนาคตใครกันจะกล้ายุยงเขาแต่ทะเลนั้นจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงก็ได้ทำการตรวจสอบกำลังของตัวเองในเวลานี้หอคอยดวงดาวที่โง่เขลาได้ถูกทำลายไปแล้วและแม้แต่จ่าพัดซันชิงก็ยังได้ตกตายภายในการต่อสู้ดังนั้นเขาจึงได้ทำการติดต่อกับขอบเขตตำนานครึ่งขั้นขอบเขตตำนานครึ่งขั้นก็ได้ตกตายลงเช่นกันแต่ก็ยังมีบางคนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ถึงแม้พวกเขาจะยังมีชีวิตอยู่พวกเขาก็ไม่กล้าอยู่ในทะเลและขอบเขตอีกต่อไปพวกเขาได้เดินทางไปยังทะเลนิรันดร์อื่นๆเพราะเกรงว่าพวกเขานั้นจะถูกตามล่าโดยผู้ตนของแดนสิทธิแท้จริงและบางคนนั้นถึงกับเข้าร่วมกับพลังอื่นๆเพื่อที่จะได้รับการปกป้องดังนั้นในไม่ช้าจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงก็ได้ร่งรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ทั่วไปหอคอยดวงดาวที่โง่เขลานั้นได้หายไปแล้วมันได้ถูกทำลายล้างโดยสิ้นซากจ่าพัดดวงดาวแตกหักเขานั้นเป็นอย่างไรบ้างจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงได้ทำการติดต่อกับจ่าพัดดวงดาวที่แตกหักแต่เขาก็ไม่สามารถทำการติดต่อได้ดังนั้นในเวลานี้เขาจึงได้เกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาและความคิดดังกล่าวนั้นก็น่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากนั่นก็คือจ่าพัดดวงดาวที่แตกหักได้ตกตายไปแล้วจ่าพัดดวงดาวที่แตกหักถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่ดีที่สุดของเขาซึ่งเขานั้นทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดที่เขามีเพื่อทำการบ่มเพาะจ่าพัดดวงดาวที่แตกหักให้กลายเป็นขอบเขตตำนานครึ่งขั้นจากนั้นก็มอบเม็ดกรวดของทะเลแห่งว่างเปล่าให้กับจ่าพัดดวงดาวที่แตกหักและรวมมาเข้ากับสมบัตินิรันดร์เพื่อเพิ่มความสามารถในการใช้ชีวิตและประสิทธิภาพในการต่อสู้ของเขาแต่แล้วจ่าพัดดวงดาวที่แตกหักก็ยังตกใจอยู่ในตอนที่จ่าพัดฟังชิงร่งโรนเขานั้นรู้สึกเสียใจอยู่บ้างแต่เขาไม่ได้เศร้ามากถึงขนาดนั้นเพราะท้ายที่สุดแล้วจ่าพัดฟังชิงก็เป็นเพียงแค่หุ้นส่วนและหนึ่งในผู้ก่อตั้งของหอคอยดวงดาวที่โง่เขลาเท่านั้นแต่จ่าพัดดวงดาวที่แตกหักถือว่าเป็นผู้สืบทอดสายเลือดที่แท้จริงของเขาเขานั้นเป็นทางลูกศิษย์ดังนั้นความสัมพันธ์ที่มีจึงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงแกแน่แก จ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงที่ทำการกัดฟันของตัวเองและมีความคิดที่จะเดินทางเข้าไปยังแดนสิทธิ์ที่แท้จริงเพื่อทำการต่อสู้อย่างสิ้นปากแต่ในความเป็นจริงแล้วเขานั้นไม่กล้าแม้แต่น้อยในแดนสิทธิ์ที่แท้จริงใครกันเป็นผู้สังหารจ่าพัดดวงดาวที่แตกหักของข้าเขาอาจจะไม่สามารถแก้แค้นแดนสิทธิ์ที่แท้จริงได้แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะทำการแก้แค้นขอบเขตตำนานครึ่งค่าของดินแดนสิทธิ์ที่แท้จริงและจากมุมมองของเขามันผู้นี้จะต้องเป็นขอบเขตตำนานครึ่งค่าจากดินแดนสิทธิ์ที่แท้จริงที่ทำการสังหารจ่าพัดดวงดาวที่แตกหักอย่างแน่นอนซึ่งเรื่องนี้เขานั้นสามารถทำการตรวจสอบได้แต่เขาจะต้องรอให้เวลาผ่านไปก่อนไม่เช่นนั้นขอบเขตตำนานของดินแดนสิทธิ์ที่แท้จริงจะเข้ามาทำการปิดล้อมเขาซึ่งมันจะเป็นเรื่องยากไปอย่างมากที่เขาจะสามารถตรวจสอบมันได้ณดินแดนสิทธิ์ที่แท้จริงเมื่อเย่เทียนเดินทางกลับมาจ่าพัดน้ำแข็งและคนอื่นก็เดินทางกลับมาเช่นกันและเย่เทียนที่ได้เข้าพบจ่าพัดน้ำแข็งในทันทีส่วนร่างกายที่เทียนทำการเขาลอกขึ้นมาเขาก็ได้ทำการทำลายล้างมันเพราะเกรงว่าเขานั้นจะทิ้งหลักฐานเอาไปซึ่งมันจะทำให้เขาเป็นตำนานคนอื่นทำการสอบแนมการดำรงอยู่ของเขาได้ในเหตุการณ์ในคราวนี้ที่เทียนเดินทางมาหาจ่าพัดน้ำแข็งก็เพียงเพื่อเอาเม็ดกัวของทะเลว่างเปล่าออกมาจากสมบัตินิรันดร์ณพระราชวังของจ่าพัดน้ำแข็งเย่เทียนได้ยินอยู่ในที่แห่งนี้จักรพรรดิจุดจบพวกเราไม่สามารถสังหารจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงได้แต่นั้นพวกเราจึงไม่พบเม็ดกัวของทะเลว่างเปล่าแม้แต่เม็ดเดียวจ่าพัดน้ำแข็งได้กล่าวออกมาแต่เย่เทียนก็ได้ทำการกล่าวตอบกลับว่าจ่าพัดน้ำแข็งข้านั้นได้มันมาแล้วเจ้าพบเม็ดกัวของทะเลแห่งว่างเปล่าอย่างนั้นเหรอจ่าพัดน้ำแข็งนั้นรู้สึกประหลาดใจใช่แล้วหลังจากนั้นเย่เทียนก็หยิบสมบัตินิรันดร์ที่เคยเป็นของจ่าพัดดวงดาวที่แตกหักออกมาและมอบมันให้กับจ่าพัดน้ำแข็งเม็ดกรวดของทะเลว่างเปล่านั้นอยู่ในสมบัตินิรันดร์ชิ้นนี้แต่ข้าไม่ใช่ของพิจารณาดังนั้นข้าจึงไม่สามารถที่จะแยกเม็ดกรวดทะเลว่างเปล่าออกมาจากมันได้จ่าพัดน้ำแข็งท่านนั้นคือของเพชรในตำนานและท่านก็เป็นผู้ควบคุมมิติดังนั้นท่านจะต้องเอาเม็ดกรวดของทะเลว่างเปล่าออกมาได้อย่างแน่นอนดังนั้นที่ข้าเดินทางมาในที่แห่งนี้ก็เพื่อขอความช่วยเหลือจากท่านเย่เทียนได้กล่าวออกมาการเอาเม็ดกัวแห่งทะเลว่างเปล่าออกมานั้นไม่ใช่เรื่องยากจ่าพัดน้ำแข็งเริ่มทำการเจาะรองเข้าไปภายในสมบัตินิรันดร์ดังกล่าวจากนั้นก็ทำการรับเป้าหมายของเม็ดกัวทะเลแห่งว่างเปล่าอย่างรวดเร็วตุ้มสมบัตินิรันดร์ได้เกิดการสั่นไหวขึ้นมาและในไม่ช้าเม็ดกรวดของทะเลว่างเปล่าก็ได้ถูกดึงออกมาภายใต้การควบคุมมิติโดยจ่าพัดน้ำแข็งเม็ดกรวดของทะเลว่างเปล่าได้บินออกมาจากปลายดาบของสมบัตินิรันดร์และตกอยู่ในมือของจ่าพัดน้ำแข็งจากนั้นเธอก็มอบมันให้กับเย่เทียนทันทีขอบคุณจ่าพัดน้ำแข็ง ในตอนนี้เย่เทียนได้มีไม้กวาดของทะเลแห่งว่างเปล่าลูกปัดแห่งกาลเวลาดังนั้นในขณะนี้เย่เทียนจึงเหลือเพียงแค่ใบไม้โบราณมิติและเวลาเท่านั้นและถ้าหากเขาสามารถรวบรวมสมบัติทั้ง3ชิ้นได้เขาก็จะสามารถครอบให้ร่างกายระดับตำนานขั้นสุดขึ้นมาได้เช่นกันซึ่งมันก็โชคดีไปอย่างมากที่เขามีข้อมูลเกี่ยวกับใบไม้โบราณมิติและเวลาว่ามันนั้นอยู่ในการครอบครองของชายชราหนวดขาวแต่เขาก็ไม่ได้มีความมั่นใจว่าชายชราหนวดขาวนั้นจะมอบใบไม้โบราณมิติและเวลาให้แก่เขาหรือไม่แต่ถึงอย่างนั้นเย่เทียนก็จะต้องลองดูหลังจากนั้นเย่เทียนก็เดินทางออกมาจากพระราชวังของจักรพรรดิน้ำแข็งชายชราหนวดขาวอย่างนั้นหรือเย่เทียนได้รับรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของชายชราหนวดขาวมาจากจ่าพระน้ำแข็งแต่จ่าพระน้ำแข็งนั้นไม่ได้รู้อะไรมากนักแต่สถานการณ์ดังกล่าวก็ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้มากนักหากเขาต้องการได้รับใบไม้โบราณแห่งกาลเวลาที่มิติเขาจะต้องเดินทางไปหาชายชราหนวดขาวเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามตามการคาดเดาของเย่เทียนมันจะต้องมีคนเป็นตำนานมากมายที่เคยเดินทางไปพบกับชายชราหนวดขาวมาก่อนแต่เย่เทียนก็ไม่เคยได้ยินมาว่ามีผู้ตนคนใดที่รับใบไม้โบราณกาลเวลาที่มิติจากชายชราหนวดขาวแม้แต่น้อยยังไงเราก็ต้องลองดูเย่เทียนได้พูดกับตัวเองและในวันนี้เย่เทียนก็มาทำการเยี่ยมเยือนชายชราหนวดขาวตามข้อมูลที่เขาได้รับมาชายชราหนวดขาวนั้นอยู่อาศัยอยู่ในภูเขาบูจวนภายในแม่น้ำยงจางในไม่ช้าเย่เทียนก็เดินทางมาถึงแม่น้ำยงจางแม่น้ำยงจางแห่งนี้ก็เป็นทะเลนิรันดร์เช่นกันและยังเป็นทะเลนิรันดร์ที่มีความเก่าแก่เป็นอย่างมากและชายชราหนวดขาวนั้นก็เป็นกองเป็นตำนานสูงสุดเพียงแค่คนเดียวของแม่น้ำยงจางแห่งนี้ภายในพื้นที่ว่างเปล่าทั้งหมดจำนวนของเพชรตำนานขั้นสุดนั้นยังคงหายากไปอย่างมากเพราะในกรณีที่การควบคุมมิติและเวลาพร้อมกันนั้นความยากของมันเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าดังนั้นด้วยเหตุนี้ขอผิดตำนานขั้นสุดที่สามารถควบคุมมิติและการเวลาได้พร้อมกันจึงหายากอย่างที่สุดภายใต้สถานการณ์ปกติมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องดีสำหรับทะเลนิรันดร์ที่มีขอบเขตตำนานสูงสุดอยู่และในบางครั้งทะเลนิรันดร์บางแห่งที่ทรงพลังไปอย่างมากก็จะมีขอบเขตตำนานสูงสุดถึง2คนแต่ทะเลนิรันดร์ส่วนใหญ่นั้นไม่ได้มีขอบเขตตำนานสูงสุดแม้แต่คนเดียวเช่นเดียวกับทะเลต้นกำเนิดไม่จำเป็นจะพูดถึงขอบเขตตำนานแม้แต่ขอบเขตจากพระตำนานมันก็ไม่ได้มีจำนวนมากนักเพราะนี่ถือว่าเป็นทะเลนิรันดร์แห่งใบณภูเขาบูจวนเย่เทียนได้เดินทางมาถึงเป็นที่ต่อไปแรกนี่เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งแรกของทะเลจงจางและมันก็เป็นอาณาเขตของชายราหนวดขาวอีกด้วยชายราหนวดขาวผู้นี้เป็นคนไม่กล้าแสดงออกและไม่ค่อยปรากฏตัวเว้นแต่ว่าเขาจะทำการพูดคุยกับเพื่อนเก่าของเขาเป็นครั้งคราวในฐานะจ่าพระจำตาแต่หากเย่เทียนต้องการพบกับชายราหนวดขาวมันจะเป็นเรื่องยากไปอย่างมากเพราะไม่ใช่ผู้ตนทุกคนที่จะได้พบกับชายราหนวดขาวณเชิงเขาบูจวนเย่เทียนเดินทางมาในที่แห่งนี้แต่ก็ได้ถูกหยุดเอาไป โดยขอบเขตตำนานผู้หนึ่งถ้าหากจะพูดให้ถูกต้องขอบเขตตำนานผู้นี้ครั้งหนึ่งเขานั้นเคยเป็นคนรับใช้ของจาราโนคาต่อมาเขาก็ได้กลายเป็นขอบเขตตำนานและคอยทำการปกป้องภูเขาบูจวนแห่งนี้หยุดอยู่ตรงนั้นชายร่างยักษ์ที่กำดำได้ปรากฏตัวออกมาจากมิติจากนั้นเขาก็ทำการจ้องมองไปที่เย่เทียซึ่งมันสร้างแรงกดดันอย่างมากให้กับเย่เทียคารวะจ่าพัดภูเขาสะเทือนเย่เทียนได้กล่าวมาด้วยความสุภาพภูเขาบูจวนแห่งนี้ไม่รับอนุญาตให้สามารถเข้าไปได้ตามใจจ่าพัดภูเขาสะเทือนได้กล่าวว่าเย่เทียนได้กล่าวว่าจ่าพัดภูเขาสะเทือนข้าต้องการไปพบกับชายราหนวดขาวตุ้มออร่าของเพชรในตำนานของจ่าพัดภูเขาสะเทือนได้ถูกระเบิดออกมาซึ่งมันทำให้เวลาและมิติภายในพื้นที่แห่งนี้ได้ถูกกดทับและเย่เทียนก็สามารถรับรู้ได้ถึงความโกรธของขอบเขตตำนานผู้นี้ได้เจ้านั้นเป็นเพียงขอบเขตเหนือธรรมชาติครึ่งขั้นแต่เจ้าต้องการพบกับอาจารย์ของข้าอย่างนั้นเตอแม้แต่ขอบเขตตำนานทั่วไปก็ยังไม่มีคุณสมบัติที่จะทำการพบกับอาจารย์ของข้าเลยจ่าพัดคุณเขาสะเทือนได้กล่าวมาได้โปรดเถิดจ่าพัดภูเขาสะเทือนให้โอกาสข้าสักหน่อยเย่เทียนได้ทำการกล่าวตอบกลับโอกาสอย่างนั้นเหรอจ่าพัดภูเขาสะเทือนได้ทำการก่อเยาะเย้ยว่าถ้าหากผู้ตนทุกคนให้โอกาสอาจารย์ของข้าก็คงจะไม่รำคาญจนตายอย่างนั้นเลยแต่เจ้าก็สามารถทำได้ถ้าหากเจ้าต้องการโอกาสถ้าเจ้าสามารถทนทานต่อการโจมตีของข้าได้โดยไม่ตกตายเสียก่อนข้านั้นจะให้โอกาสแก่เจ้าตกลงเย่เทียนได้ทำการกล่าวตกลงฮ่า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 ถ้าอย่างนั้นร่างอวตารของเจ้าก็กำลังจะตกตาจ่าพัดภูเขาสะเทือนพูดจบและได้ชี้นิ้วของเขาไปเขานั้นจะทำการโจมตีจริงๆตุ้มการโจมตีเกรียงรังดังกล่าวนั้นสามารถที่จะกลับไปโจมตีของขอบเขตตำนานครึ่งขั้นแม้ว่ามันจะสามารถที่จะกลับไปโจมตีของขอบเขตตำนานครึ่งขั้นธรรมดาแต่มันก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นในขอบเขตเหนือธรรมชาติที่สามารถต้านทานมันได้แต่เย่เทียนนั้นเป็นเพียงขอบเขตเหนือธรรมชาติครึ่งขั้นเท่านั้นเขาไม่ได้อยู่ในขอบเขตเหนือธรรมชาติดังนั้นจ่าพัดภูเขาสะเทือนจึงคิดว่าเย่เทียนนั้นจะต้องถูกโจมตีจนตายอย่างแน่นอนเย่เทียนไม่ได้ไปใช้งานพลังการควบคุมกระเบราเพราะเขาสามารถรับมือกับการโจมตีดังกล่าวได้พลังของวิถีนิรันดร์ในตำนานได้ปรากฏตัวขึ้นมาและทักษะนิรันดร์ในตำนานขั้นสูงก็ได้ถูกแสดงออกมาทันทีปากการช่วยนิรันดร์อันดับที่6มีเจนดวงที่สว่างที่สามารถครอบครองโลกได้และพลังมากมายของมันก็ได้ถูกใช้เพื่อการป้องกันในเวลานี้นิ้วของจ่าพัดภูเขาเสือทีได้เจอกับการป้องกันหลายอย่างของเย่เทียและท้ายที่สุดมันก็ถูกป้องกันเอาไป และส่งผลให้เย่เทียนนั้นไม่รับบาดเจ็บร้ายแรงเท่าไรจ่าพัดภูเขาเสือเถื่อข้าสามารถต้านทานโจมตีของท่านได้เย่เทียนได้ทำการกล่าวถามเจ้าแข็งแกร่งไปอย่างมากจ่าพัดภูเขาเสือเทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่ขอบเขตเหนือธรรมชาติครึ่งขั้นสามารถต้านทานโจมตีเต็มกำลังของขอบเขตตำนานครึ่งขั้นได้แม้ว่าเขาจะสามารถต้านทานโจมตีได้เพียงแค่ครั้งเดียวแต่มันก็เป็นพลังต่อสู้ที่น่าประทับใจเช่นกันและยิ่งไปกว่านั้นในขอบเขตเหนือธรรมชาติกึ่งขั้นเขาก็สามารถเข้าใจวิถีนิรันดร์ในตำนานมากมายและสร้างสรรค์นิรันดร์ในตำนานขึ้นมามากมายซึ่งมันเหนือจินตนาการของเขาไปเป็นอย่างมากเอาละในเมื่อเจ้าผ่านการทดสอบของข้าข้าก็จะสามารถให้โอกาสแก่เจ้าได้แต่มันนั้นเป็นเพียงโอกาสแม้ว่าเจ้าจะสามารถได้พบกับอาจารย์ของข้าหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าแหละว่าสามารถผ่านการทดสอบของอาจารย์ของข้าหรือไม่จ่าพัดภูเขาเสือเทียได้ทำการพูดคุยกับการทดสอบของชายราหนวดขาวอาจารย์ของข้านั้นชอบความสงบไปอย่างมากดังนั้นเขาจึงได้สร้างการทดสอบขึ้นมาซึ่งการทดสอบดังกล่าวนั้นมุ่งเน้นไปที่ขอบเขตตำนานครึ่งขั้นและขอบเขตในตำนานที่ทรงพลังบางคนสำหรับขอบเขตเหนือธรรมชาติครึ่งขั้นนั้นเจ้าถือว่าเป็นคนแรกที่ทำการทดสอบเอาล่ะเจ้าตามข้ามาข้าจะพาเจ้าเข้าสู่การทดสอบจ่าพัดภูเขาเสือเทียนได้กล่าวออกมาขอบคุณจ่าพัดภูเขาเสือเทียนเย่เทียนได้กล่าวขอบคุณอย่างซาบซึ้งจากนั้นจ่าพัดภูเขาเสือเทียนก็ได้พาเย่เทียนไปยังสถานที่การทดสอบที่ชาราหนวดขาวได้ทำการกำหนดเอาไว้เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้เดิมครับไม่เหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับของครับ